ยามาลู Eco Plus น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ระดับพรีเมียม 10W40 ที่คิดค้นมาเพื่อคนรักโลก วางใจยามาฮ่ามั่นใจยามาลู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับ
สวัสดีครับ
Kittisak Duangpim ครับเอครับแล้วก็
เฉลิมเกียรติเตาสุภาพแจ็คครับ
วันนี้เราสองคนครับหนุ่ม biker ขอแทนตัวนิดนึงอยากได้ดูดีหน่อยนะฮะว่าขอแทนตัวเป็นหนุ่ม biker นิดนึงคือว่า จะมาพาคุณผู้ชมมาสัมผัสเขาเรียกว่าบรรยากาศการ ท่องเที่ยวในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์ครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมไป ชิมร้านอาหารในกรุงเทพกันแล้วแต่มาในครั้งนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสการขี่รถที่เรียกว่าขี่บิ๊กไบค์เนี่ยครับ2ล้อเนี่ยไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะฮะซึ่งวันนี้ผมกับแจ็คเนี่ยเรามาอยู่กันที่นะครับตรงนี้เป็นปั๊มปตท.คลองโคนเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเส้นทางที่เรียกว่าเส้นทางธรรมชาติเส้นทางใหม่ของการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครไป จังหวัด เพชรบุรีไปหาดชะอำไปหัวหินแต่เราจะไม่วิ่งตามถนนเพชรเกษมแบบธรรมดานะแจ็คเพราะว่า
ใช่ครับ
เราจะวิ่งไปตามถนนที่เรียกว่าถนนเส้นสายในสายธรรมชาติแต่เดี๋ยวเส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวไปสัมผัสพร้อมๆกับผมครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็มาทำความรู้จักกันก่อนระหว่างนอกจากรู้จักตัวผมแล้วเนี่ยรู้จักกับพาหนะคู่ใจของผมครับซ้ายมือเนี่ยครับ Kawasaki Versys ซึ่งก็เป็นรถคู่ใจของผมแล้วก็ขวามือเดี๋ยวคันแดงๆเนี่ยให้แจ็คแนะนำดีกว่าครับ
ของผมจะเป็น Kawasaki ER6N ก็จะเป็นรถคู่ใจของผมเหมือนกันคันสีแดงๆอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จัก กับ สมาชิกที่จะไปร่วมทริปของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งผมบอกแล้วครับเราไม่ได้ขี่กัน2คนแล้ววันนี้ผมมีเพื่อนๆที่ชอบเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เขาจะไปเที่ยวกับเราวันนี้เดี๋ยวแจ็คจะพาไปรู้จักกันครับ
เราไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลนะครับ
บอลวันนี้มาจะไปไหน
อ๋อไปหัวหินครับ
ไปหัวหินใช่ไหมครับ
เอาไปชื่อบอลไหมไม่ได้เตะบอลครับ
ขี่มอไซค์แล้วกันพี่ครับ
เอาเหรอครับ
แล้วเอารถอะไรมาครับ
วันนี้ขับคาวาซากินินจาครับ650
อืมแล้วก็เตรียมตัวมายังไงเมื่อคืนหลับดีไหมหรือว่านอนไม่หลับเลยตื่นเต้น
นอนไม่หลับตื่นทุกชั่วโมงอะพี่
ตื่นมาทำอะไรครับ
ตื่นมาดูนาฬิกาครับ
โอ้
สวัสดีครับ
อ่ะยืนในแบบรอ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่อ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ต้องให้ไปถอยรถไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อ๋อเห็นหน้าคุ้นๆเห็นหน้าคุ้นๆ
อ๋อ คนนั้นที่ลงคลิปใช่ไหมครับพี่ที่ว่าไปถอยรถ
อ่าก็จริงๆไม่อยากให้เป็นข่าวอะนะ <laughs> ครับ
<laughs> มาพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อกบครับ
แล้วใช้อะไรมา
ใช้รถคาวาซากินะฮะ ER6N นะครับ650 cc นะครับต้องขอบคุณสำหรับกลางปีด้วยนะฮะที่ได้ให้เกียรตินะฮะในการที่ให้ผมเนี่ยได้มาร่วมทริปครั้งนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยวครับ ขาหายดียังครับ
อะไรฮะ
ขาหายดียังครับ
ขาปกติครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อแล้วครับเห็นบอกเดินเจ็บขาอยู่
อ๋อนั่งห้องน้ำนานครับลุกไม่ไหว
อ๋อนะครับ
รถสูง
รถสูงด้วย
รถสูงด้วยครับรถสูงด้วย
อ่ะฮะวันนี้ใช้ คู่ใจพนักคู่ใจเนี่ยคาวาซากิ Versys เหมือนผมเลย
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนะครับมีอยู่นิดนึงครับก่อนจะทำความรู้จักกับพี่คนนี้นะครับเราจะไม่เอ่ยชื่อแต่ให้เห็นนะครับว่ารถเขาครับดูรถแจ็คแจ็คแจ็คต้องหลบนิดนึงให้ดูรถฮะชัดๆนะฮะไปทริปนะครับขี่รถเช้าเย็นกลับไปแค่หัวหินนะครับจะใส่กระเป๋ามาทำอะไรเยอะแยะครับพี่
อย่าถามว่าใส่ของอะไรบ้างต้องถามว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างดีกว่าครับ
อ่ะฮะมีอะไรบ้างไหมครับ
นั่นที่เห็นเลยครับ
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เห็นครับอ๋อนี่ของเพื่อนบอลนะครับเพื่อนบอลฝากเอาไว้ที่เห็นก็ไม่มีอะไรครับ
คือ พี่ครับพี่เอากระเป๋าเก็บไว้บ้านก็ได้นะครับเยอะเลยครับ
จัดเต็มครับจัดเต็มครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่อะไรครับ
ต้นครับ
พี่ต้นวันนี้ขับอะไรมาครับ
ER6N ครับ
อ๋ออากาศร้อนนะวันนี้
2013 ร้อนมากครับ
อืม
วันนี้ไม่ได้มาท่านเดียวด้วยมีหมวก 2 ใบ
ครับมาสองใบก็ต้องมาสองคนครับ
มาสอง
วันนี้พาแฟนมาเที่ยวด้วย
พาแฟนมาด้วยครับผม
อ๋อดีครับจะให้เห็นแล้วคุณผู้ชมครับว่าการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเราผู้ชายที่เรียกว่ามาขี่รถเที่ยวทิ้งให้ภรรยาหรือแฟนเนี่ยอยู่บ้าน
กัน อยู่บ้าน
มาด้วยกันได้ครับ
มาด้วยกันได้
ที่สำคัญเนี่ยคือเรามีอุปกรณ์ safety หมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตมีกันครบเนี่ยก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันได้สามารถไปแบบ
ไปได้ครับ
ครอบครัว
อืม
แพ็คคู่ครอบครัว
แพ็
แพ็คคู่
ได้นะครับ
คคู่
วันนี้
ครับผม
เอารถอะไรมาครับ
รถอะไรมาครับ
เอาเบนซ์มาครับวันนี้ครับ
อืม
เบนซ์คูเป้ C180 ครับ
แล้วปกติใช้มอเตอร์ไซค์อะไรอยู่ครับ
คาวา ZX10R ครับผม
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับคนอื่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันแล้วขับรถ
อยากมากครับอยากขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับวันนี้
ติดตรงที่
เมียไม่ให้เอามา
<laughs>
อันนี้เรื่องสำคัญครับเพราะว่าถ้าผบ.ไม่อนุมัติเนี่ยอย่าขัดขืนฮะเพราะถ้าขัดขืนเนี่ยอนาคตทางการขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะดับวูบได้นะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นความมั่นคงของสถาบันครอบครัวครับก็ซึ่งวันนี้ก็ทำดีแล้วครับน้องโน้ตครับครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเอ๊ะตอนเช้าผมได้รู้ว่า จริงๆจะซ้อมมอไซค์มาด้วยนะภรรยาเขา
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เนื่องจาก
แต่ว่า ภรรยาอุปกรณ์ไม่พร้อมครับผม ครับผม
ดีครับดีครับเพราะว่าในเรื่องของ
เลยก็ไม่เอามา
safety เป็นเรื่องสำคัญครับอย่างเมื่อกี้พี่กบก็หลายๆท่านก็เลยแนะนำไปแล้วว่าขี่รถเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเป็นสำคัญเอาละ ถึงเวลานี้แล้วอยากขี่รถแล้วเรา
พี่แต่ว่าผมเห็นมีอีกกลุ่มหนึ่งมานะ รู้สึกจะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ้าวอ๋อมีเพื่อนๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปถามเขาด้วยเหมือนกันว่าพอดีมาอยู่จอดที่ปั๊มเดียวกันเขาไปไหนกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปทำความรู้จักเขาบ้างดีกว่าครับไปครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนกันครับพี่วันนี้
ไปไหนกันครับ ฮะ
จะไปทานข้าวก่อนเบื้องต้นจะไปทานข้าวตรงแถวคลองโคนบางตะบูน
เอา
ร้านครัวยาอะไรอ่ะ
ไปทางเดียวกันเลย
ครัวยา
ครัวคุณยาครัวคุณยา
ครัวคุณยา
อ๋อ
ออกเสียงดีๆนะครับ
อ๋อ
ผู้ชมครับ
คุณยา
ได้เจ้ามือแล้วครับไปทางเดียวกันเลยครับเดี๋ยวเราเกาะไปทานกับพี่เขาด้วยดีกว่าครับวันนี้ก็มาเที่ยวเราชาวสองล้อเหมือนกันวันนี้ในกลุ่มนี้เขาจะมีหลากหลายมากกว่าของเราเนี่ยค่อนข้างจะคาวาซากิกันทั้งคณะนะฮะอันนี้เรามีทั้งคาวาซากิมีทั้งดูคาตี้มีทั้ง BM
BM
นะฮะจริงๆอะอยากได้คันนี้อยากได้คันนี้อยากได้คันนี้
ผมก็อยากได้นะคันนั้นน่ะ
อยากได้คันนี้
ใครๆก็อยากได้
อยากได้คันนี้
สัมภาษณ์พิเศษหน่อย
อยากได้คันนี้สวยรถสวย ใครเจ้าของอะพี่ใครเจ้าของ
เชิญครับพี่
สัมภาษณ์นิดนึงครับในฐานะรถสวยมากครับ Multistrada 1,200 S ซื้อมานานยังครับพี่
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
โอ้โหสดๆร้อนๆเลย
ทะเบียนยังไม่ได้เลยพี่
ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ติด
สดๆร้อนๆอ๋อสดๆร้อนๆเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ติด
ขี่ดีไหมพี่
ดีมากครับ
มันไหมครับ
มัน
อ่าฮะ แต่มันอย่างไรจะเป็นอย่างไรไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะไปขอยืมเขามาลองบ้างนะฮะแต่วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพวกพี่ๆมากๆเลยนะครับว่า
ครับผม
ที่มาเจอกันกลางทางแล้วเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวผมในมื้อกลางวัน
ผมก็หาเจ้าภาพอยู่เหมือนกัน
เอาเหรอ
อ๋อ
เอาเหรองั้นไปดีกว่าขอบคุณมากครับพี่แล้วเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางครับสวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ มาถึงจุดพักจุดแรกแล้วครับ จุดแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เขาเรียกว่าที่น่าสนใจมากของถนนเส้นนี้นะครับ ริมปากแม่น้ำบางตะบูนครับ ซึ่งข้างๆผมด้านนี้ฮะเป็น อันดามันเอ้ยไม่ใช่ดีต้องอ่าวไทยนะฮะทะเลอ่าวไทยนะครับ ซึ่งรายละเอียดว่าทำไมตรงนี้นอกจากวิวสวยๆเนี่ยมันยังมีที่มาที่ไปอะไรบางอย่างอีกเล็กน้อย ผมเนี่ยบอกเมื่อกี้บอก buddy ผมแล้ว ให้แจ็คเขาไปหาข้อมูลมานะครับ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมแล้วเขาหายไปไหนกันหมดแล้วครับทั้งกลุ่ม อ้าว อยู่เลยบนนู้น
Every night in my dream.
เฮ้ย ไม่ใช่ไททานิก
อ้าว
อารมณ์พาไปเปล่า
เอาโอ้ผมว่ากำลังเพลินๆเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ย
feel มันได้เนี่ยมีลงมีเรือแถมริมสะพานนึกว่าอยู่หัวเรือเนี่ย
บรรยากาศเคลิ้มใช่ไหม
มาข้อมูลดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงปากอ่าวบางตะบูนบางตะบูนเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่หนึ่งคือวัดบางตะบูน แล้วก็จะมีนั่งเรือชมวิว ชมหิ่งห้อยในช่วงค่ำๆเหมือนที่อัมพวาครับ แล้วก็จะมีชมฟาร์ม หอยแครงอยู่ตรงมุมด้านนู้น ทางด้านนู้นเนี่ย เขาก็จะมีโฮมสเตย์อยู่ตรงกลางน้ำเลย ถ้าใครสนใจที่จะมาพักเนี่ยก็มาติดต่อแถวนี้ได้เลย
ไปดีครับคุณผู้ชมครับ อ้าว
ครับพี่
พี่ไปไหนมาครับ
หลังจากที่กินรองท้องเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้คิดตังค์ไป1,000 กว่าบาท
อ่ะฮะ
ไปคืนกำไรเขาซะงั้น
อ่ะแล้วงั้นแล้วทำไมช้า
ปวดท้องครับ
เอาเหรอโอ้ไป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 
ไปครับไป
ขาหายยัง
ส้วมซึม
อ๋อ
ลุกช้าครับเจ็บขา
อ่ะไปไปค่อยๆประคองประคองไปเราไปขี่ต่อ อ่ะฮะขอแบบบรรยากาศหล่อๆบ้างนะคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้เขาซ้อม planking ไปเมื่อกี้ตรงนู้นกันแล้ว2คนนะฮะตอนนี้เราเปลี่ยนมุมมาแบบหล่อๆบ้างนะจริงๆไม่ใช่หรอกครับก็จะพาคุณผู้ชมมาแวะระหว่างทางเนี่ยตอนนี้เราขับรถมาขี่มอเตอร์ไซค์มาระหว่างทางจาก เมื่อกี้กรุงเทพมหานครแวะตรงปากอ่าวบางตะบูนนะครับแล้วก็กำลังมุ่งหน้าจะไปทางหัวหินนะฮะซึ่งข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณสัก10 กว่าโลก็จะถึงหาดเจ้าสำราญแล้วแต่ระหว่างทางตรงนี้นะฮะเราเห็นหลายๆจุดเนี่ยเมื่อกี้ผ่านมาเราเห็นทั้งนาเกลือเขากำลังทำนาเกลือกันอยู่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นนาเกลือนะฮะแต่เส้นทางเส้นนี้เนี่ยที่อยากจะนำเสนอเนี่ยครับคุณผู้ชมคือเส้นทางเส้นนี้เขามีจุดแวะเขาเรียกว่าจุดชมวิวเนี่ยเป็นช่วงๆระยะทางสัก2 กิโลเนี่ยก็จะมีอยู่เป็น แห่งๆไปนะฮะแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีความพิเศษไม่เหมือนกันซึ่งหนึ่งในจุด ชมวิวที่เราพามาแวะตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้เลยครับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นกชายฝั่งทะเลนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยมีนกหลายๆประเภทหลายๆชนิดที่มีความสำคัญที่ เรียกว่าต้องหาโอกาสมาสัมผัสนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตรงนี้แหละฮะ ทุกคนกำลังยืนมองนกกันอยู่นะฮะไม่รู้นกอะไรครับกำลังมองกันอยู่นะฮะกำลังพยายามดูกันฮะเพราะว่าเราจะเห็นมีทั้งนกปากห่างนกกระยางนก อย่าถามต่อเลยเดี๋ยวผิดให้แจ็คเล่าดีกว่ามีนกอะไรบ้างนะเขาบอกไว้ว่าตรงเนี้ย
ยามาลู Eco Plus น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ระดับพรีเมียม 10W40 ที่คิดค้นมาเพื่อคนรักโลก วางใจยามาฮ่ามั่นใจยามาลู